ทุกทีที่มาชมมือนี้
มาพี่น้องตอนนี้พี่
มือนี้สุขล้นและลำลอง
เพิ่น มีของมาให้อีหลานนะครับผม
ฟังลำลองละวันใหญ่มาถึงถือเครื่องไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอดไผมาพรให้เงินทองดอกมาอังไผมาพรให้เงินทองดอกมาอังผู้พนักก็ให้ได้เงินละใส่ดอกอยู่มือ อีหยัง
อืม
ให้สุขกายสบายล้น ให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญ ความเจ็บป่วยอย่าเผชิญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่า อย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดี พร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชาย ขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความพา เด้อลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลองขอให้หนูยังคง กำใจแฟน บ่มีสิ้น
นี่ครับสุดยอดครับผม
นี่หยังต่อพ่อ
อ่อนไหม เอานั่นให้อีหล่ะ
แจ้ง ยอดตอนนี้นะครับ ยอดมาลัยแล้วก็ยอดทำบุญที่ยังไม่ได้หักนะครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนครับ
ป๊าด
โอ้ ใช่ สี่สิบนาทีนะครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนครับ มาเรื่อยๆครับทำบุญมาเรื่อยๆนะครับผม
โอ้
สี่สิบนาทีครับ ได้ยอดแสนกว่าแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
ได้แสนกว่าแล้วนะครับ โอ้ สาธุ สาธุ สาธุบุญ บุญ ตอนนี้จดแบบว่ากำลัง ฮะ
จบละ
พ่อท็อปจะทำอะไรแยกนะครับ ห้าพันนะครับ อันนี้ของพ่อท็อปนะครับป้า
ขอบคุณพ่อท็อปนะคะสำหรับมาลัยสองร้อยด้วยจ้า
พ่อพ่อบอกช่วยแจ้งเอาเอา ว้าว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  เออพี่น้องมาทำบุญเนี่ยเอาอย่าเชิญพี่น้องมาทำบุญ เออไม่ อันนี้ยอดตอนนี้ยอดที่อ่า ยอดที่ยังไม่หักทำบุญออกนะ กับมาลัยองค์หญิง ตอนนี้มันยังรวมกันอยู่
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีเด้อจ้าเด้อ
ยอดเท่าไหร่บอกพี่น้องหน่อย
ยอดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่จุดสี่ศูนย์จ้า
สี่ร้อย
โอ้สาธุ
ยอดยังไม่หักนะยอดมันมี
มันออก
มาลัยกับอะไรก็นะทำบุญ
ฝากพ่อพ่อแม่เอฟซีเด้อจ้าเด้
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ดิ
อ ถ้าผู้ใดยังว่างก็มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ
อ่า ผู้ใดบังคับผู้ใดเด้เนาะแล้วแต่ใจนะครับ
แม่นจ้าเฮ็ดตามศรัทธาตาม
เราเราทำด้วยใจนะครับ
แม่นจ้า
เราทำด้วยใจ
จ้า
นะครับแสนสองแล้ว
มื้อนี้
อ่า
แสนสองแล้ว จะได้เห็นมาลัยบ่มือเจ้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆไม่น้อยที่ร้องเพลงยังก่อนครับ เอาไม่หน่อยไม่ร้องเพลงนะครับกลัวอุ้งอิงตกงานนะครับไม่หน่อยไม่ร้องเลยครับ
พ่อกันชัยครับ บอกว่าแม่ฮักคนไหนครับช่วยแจ้งชื่อด้วยที่เหมาตำกล้วยไปฟัน
แม่ฮักคนไหนนะครับที่ ที่เหมาตำกล้วยนะครับช่วยแจ้งชื่อด้วยนะครับผมตอนนี้แอดมินเรากำลังทำงานอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตูรูแล้วก็พี่หมวดจุ๋มนะครับผมกำลังทำงานอย่างหนักนะครับเราจะแยก
เดี๋ยวเดี๋ยว เด้อ หนึ่ง
เฉพาะเงินทำบุญออกนะครับที่เหลือก็จะเป็นของลูกสาวนะครับมาลัยแต่ว่าของพ่อการสองร้อยนะครับเรายังไม่ได้แยกออกนะครับอุ้ยพันสองสี่ของพ่อการน่ะของป๋าสุบินให้อีกนะครับป๋าสุบินให้อีกหนึ่งพันนะครับผมขอบคุณป๋าสุบินด้วยนะครับผม
หนึ่งสองสาม ครับผม หนักบ่
ด้วยใจเช็ค ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ
ไปเริ่มมาเช็คเช็ค
ดูตามนักรินทร์ผู้เขียนกลอนให้สิจับ
แสนสาม
กลับเป็นแค่ของกินบ่แม่นตัวจริง อยากบอกว่าทุนหัวน้องยอมทนตัวให้พ้นทางใจ
เดี๋ยว
พ่อให้มาลาอีหลาสามพันให้กับแม่หน่อยไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อหมวดจุ๋ม ตอนนี้ยอดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน
ขอบคุณค่ะ รู้ตัวว่าผิด ที่คิดไปมีใจให้ ที่อายตอบแทนหัวใจด้วยการทำลายช่างสาใจแท้ ผู้หญิงใสซื่อผ่านมาแล้วใจอายบอกแค่คิดว่า จะเป็นรักแท้กลับเป็นแค่ของกินใน ครัว หูอยู่ ว่าน้องบ่แม่นตัวจริงอยากบอกว่าหัวใจหญิง บ่ฮักไผจริงบ่ ยอมปล่อย ตัว จริงใจแล้วเจ็บว่าอยากจะเก็บเอามาพัน พัวพอจบ กันแล้วทูลหัวน้องยอมถอนตัวให้พ้น ทางใจ
เป็นรับแขกอีกแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อการใช้ร้องเพลงเนี่ยพ่อ ช่วยกันทำมาหากินเร็วๆ
พ่อลองมันกระมวลเหรอลูกเอ้ย
ไปลองให้เพิ่นฟังนะคะหนึ่งสองสาม
ปั๊บปั๊บปะวะ
ป๊าด
ปะดู
เกาเติมได้ไหม
ปั๊บปั๊บปะบะ บะบะฮูวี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 ฮู จบไปแล้วหนึ่งผลงานเพลง
ปล่อยมัน โอ้แน่นอน
ภาชนะใดไม่มีคาราโอเกะนะครับ ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง สัญญา คนบอกกันสิบ่ทอดทิ้ง ติงติง กอดติงติง ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ ที่หยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันบือ